เรื่องเด่นของคุณเป็นเรื่องของโชคลาภนะคะ เรียกว่าดวงดีฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว โชคลาภวิ่งเข้ามาหาออร่าเศรษฐีจับตัวกัน เรียกว่าเก็บเงินกระเป๋าตุงกันเลยทีเดียว ดวงดีๆแบบเนี้ยช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญใส่บาตรอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวนะคะ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้คุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้งานน่ะมันเป็นไปตามระบบระเบียบของมันนั่นแหละไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลมากนัก อาจจะมีบริวารนำเรื่องเดือดร้อนมาให้บ้าง การทำงานผิดพลาดของพวกเขานะคะทำให้คุณต้องมานั่งแก้ปัญหา แต่ทุกอย่างบอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถผ่านได้ ส่วนการเงินเนี่ยนะคะ กระแสของการเงินเนี่ยเรียกว่ามีการสะพัดอยู่พอสมควร แต่ขณะเดียวกัน คุณก็มีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยอยู่เหมือนกันแหละ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการท่องเที่ยว การซื้อของแบบไร้สาระต่างๆ เนี่ยนะคะ มันทำให้การเงินมันล่อยหลอลงไปด้วยเช่นกัน ความรักของคุณ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ระมัดระวัง จะมีการทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาปัญหาเก่าๆขึ้นมาพูดคุย ส่วนความรักของคนโสด แม้คุณยังจะอยู่เฉยๆนะ หรือแม้คุณอยากจะมีแฟนแค่ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะมีคนเข้ามาให้คุณได้คบหาแค่ประเดียวประดาวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการลาจากกันไป ส่วนสุขภาพนะคะ คนเกิดวันนี้ระวังนะ อย่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะมันจะทำให้คุณมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ใครมีโรคประจำตัวอยู่ ให้ระมัดระวังโรคเก่าจะกลับมาเยี่ยมเยียนคุณ สำหรับตัวเลขมงคล เลขสาม เลขห้า เลขสี่